มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ทำทุกอย่างให้มันแข็งขัน ร่างกายนั้นแข็งแรง มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ยักสะโพกกับโยกซ้ายขวา ชูมือแล้วกระโดด มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง
ทำทุกอย่างให้มันแข็งขันร่างกายนั้นแข็งแรง
มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง หมุนให้ได้มันอย่างใจฉัน ตัวเรานั้นสบาย มาพวกเรา มาออกกำลังกายกันนะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เอาละไปกันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปเลย มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ทำทุกอย่างให้มันแข็งขัน ร่างกายนั้นแข็งแรง มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ชกข้างหน้านับหนึ่งสองสามทำตามให้ตลอดนะ เอาละพวกเรา เหนื่อยหรือยัง ไม่เหนื่อย หิวไหม ไม่หิว เอาล่ะงั้นเราไปออกกำลังกายกันอีกทีหนึ่งนะ ไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง
ทำอย่างให้มันแข็งขันร่างกายนั้นแข็งแรง
มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ทำทุกอย่างให้มันสุขสันต์ตัวเรานั้นสบาย มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ทำทุกอย่างให้มันแข็งขัน ร่างกายนั้นแข็งแรง มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ชกข้างหน้านับหนึ่งสองสามทำตามให้ตลอด มาสิมา มาเถอะมา มาเร็วมา ออกกำลัง ทำทุกอย่างให้มันแข็งขัน ร่างกายนั้นแข็งแรง มาสิมา มาเถอะมา
นั่งสมาธิอะครับ เพราะว่า เอ่อได้ได้มา หลายครั้งแล้วนะครับ ในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะตั้งแต่มี ทั้งปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เป็นครั้งที่สองของปีนะครับ ที่ได้มาครับ
โอ้โห
ที่จริงผมประทับใจทุกอย่างนะครับ แต่ผมชอบตรงนั่งสมาธิมากกว่า
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย อ่านะครับ
การ นั่งสมาธิ
การนั่งสมาธินะครับ นั่งแล้วเป็นไงครับ มีความสุขไหมครับ สบายนะ สบายคาที่หรือว่าสบายจริงๆนะฮะ
สบาย
สบายจริงๆนะครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับถัดไปนะครับ อ่านะครับ ชื่อนะครับ
ดาราค่ะ
ดาราเป็นมีดารามาด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ โอเคนะครับ มาครั้งนี้นะครับ มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกเลยนะคะ
ครั้งแรกเลยรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ คุณพี่ครับผม
การทำสมาธิเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอายุมากแล้ว
โอ้โห อือหือนะครับ
แต่ก็ชอบการออกกำลังกายเหมือนกัน ที่บ้านก็ออกเหมือนกันนะ
อ๋อนะครับ
แต่ไม่ได้ออกอย่างนี้
โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับถัดไปครับ คุณอะไรเอ่ยครับ
พิมรดา
พิมรดานะครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ที่นี่แล้วก็ครั้งแรกในชีวิต
โอ้โหในชีวิตด้วยศีลแปดนี้ในชีวิตด้วยใช่ไหมครับ
ศีลแปดนี่ไม่อะบางหมายถึงว่าก็มีบ้างทำบ้าง
มีบ้างบ้างนะโอ้โหนะครับ ประทับใจอะไรบ้างครับพี่พิมรดา
ก็ ก็รู้สึกก็คือหลายครั้งที่อยากจะหาโอกาสที่มาทำอย่างนี้แต่ว่าไม่มีโอกาสที่หลายอย่างแต่ครั้งนี้เออ
อืม ครับ
เพื่อนชวนมานะคะก็ตั้งใจมา
อืม ไหนเพื่อนคนไหนชวนมายกมือครับ โอ้โหเสียงปรบมือดังๆหน่อย
ขอบคุณเพื่อนด้วยที่ชวนมา
โอ้สา
ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึก
ธุ ครับ
อ่าตอนที่สวดมนต์ไม่เคยสวดมนต์ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เออจิตเราก็จดจ่อกับคำสวดมนต์แล้วก็เออื
เหรอ อืม อ ม
เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยให้จิตเราอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกดีค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับท่านถัดไปครับผม ต่อไป อ่านะครับ
สาวิตรีค่ะ
ครับผม
ปีนี้มาเป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วนะครับ
ชอบการนั่งสมาธิค่ะเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ไม่อยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ปฏิบัติ
อ๋อนะฮะ
ก็จะได้ไปปฏิบัติที่บ้านด้วยค่ะ
ครับ ครับผม
ทำให้จิตใจสงบดี
สาธุขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับท่านถัดไปครับมาจากที่ไหนครับ
สวัสดีเจ้าแม่มาจากห่อเจ้า
ปาดโอ้ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย
แล้ว แล้วก็
ครับ
ตั้งใจมาเพราะมาครั้งแก็ติดใจก็แล้วก็ตั้งใจมาแต่แต่เลย และมีความสุขมากได้นั่งปฏิบัติธรรมและได้เห็น อ่าธุดงค์ล้านนาเป็นของเจียงใหม่แต่แต่ ขอบคุณเจ้าที่ภูมิใจมากอะอย่างก็ม่วนไปหมดนั่งสมาธิก็ดีอะเจ้า และเห็นน้องๆน่ารักไปทุกคน และคนที่ออกกำลังกายก็ มีความเพลิดเพลินเอ่อ เอ่อไอ้ก็
อันเลิศเกินเลย
เก๊กคอยอะไรไอ้นั่นน่ะชอบและเก๊กเขียดเขียดด้วยเพราะเราเหมือนเขียดนะเจ้ามีความสุขมากเจ้า
เก่ง เสียงปรบมือได้แล้ว โอ้โหนะครับโอ้ ใส่เก๊กใส่เก๊กโอเคอ่า
ชื่อนิชนันค่ะมาที่นี่เป็นครั้งแรก
ครับผม ครั้งแรกเป็นไดพ่ออืมใครจวนมา ใครจวนมา
แม่แล้วก็เพื่อนแม่เพื่อนของแม่ชวนมา
ไม่ อ๋อเยี่ยมเลย
แล้วก็ชอบกิจกรรม
เรียนอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
วิชัยวิทยา
โอ้โหนะครับชอบกิจกรรมอย่างห้อง
ชอบ กิจกรรมออกกำลังกายแล้วก็ชอบที่พักมากค่ะ
ชอบที่พักมากเลยนะโอ้ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับ อ่า
ชื่ออัศยาค่ะ
ครับ
มาครั้งที่สองค่ะ
โอ
ครั้งแรกก็คือเดือนแล้วอะค่ะ
้ เดือนแล้วนะอ๋อไอ้คุณหน้า
ค่ะประทับใจตรงที่นั่งสมาธิแล้วก็ฟังตอบปัญหาธรรมะอะค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยถัดไปนะครับอ่านะ
ชื่อสุทธิสานะคะมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครับ อืมครับ
ประทับใจคือการนั่งสมาธิอะค่ะ เพราะว่าชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้นั่งค่ะ ได้มาฝึกจิตใจให้สงบอะค่ะ
ครับ ครับผมโอ้ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับอ่านะถัดไปครับ
ชื่อปานีค่ะ
ครับผม
ชอบนั่งสมาธิ
โอ้โหนะครับไงบ้างครับนั่งแค่นั้นเหรอครับโอ้โหสั้นๆแต่กินความหมายลึกนะครับไม่ธรรมดาอ่ะถัดไปครับผม
ชื่อปานีค่ะ
ปลานีเหมือนกันโอ้คนแรกปลานีโปทาหรือเปล่า
มาด้วยกันค่ะ
วงเขียวคนไหนครับปานีวงเขียวโอเคปานีวงโปทาครับอ๋อ
ก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ แต่ว่าที่ประทับใจที่สุดก็คือครั้งแรกเนาะ
โอ้
มา
ครับ
อ่าเมื่อปีที่แล้วนะคะมา
โอ้โห
มาแบบว่า มาไม่ครบมาไม่จบหลักสูตรนะคะ แต่ว่าพอดีแม่ไม่สบายแล้วต้องออกไปก่อนเนี่ยนะคะ
อ๋อย
ที่ประทับใจก็คือพี่หน่อยนะคะ ขอ
โอ้โห
เอ่ยนิดนึงนะคะ
เสียงปรบมือดังๆหน่อยประทับใจอะไรครับพี่หน่อยครับ
อ่าพี่หน่อยตามเอาพระไปให้ถึงที่ทำงานนะคะไปให้แม่นะคะ
โอ้ โอ้
ประทับใจค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้พี่เลี้ยงเราหน่อย
เอาละไปกันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไปเลย
แม่จะอวยพรให้ลูกหลานในใดพ้องอ่า
เออ คนในเกิดเดือนเดือนเดือน เดือน กันยา อยาก ขอให้ลูกหลานทุกคนเนี่ยได้อยู่ดีมีสุขเนอะจงเจริญเจริ จะมาฝากคืนเนาะ
จ้า
ใจดวงหนึ่ง มีได้เพียงแค่ความคิดเดียวมีสุขมีทุกข์ มีหัวเราะหรือร้องไห้ อยากจะให้ใจ เราเป็นอย่างไร ก็ทำใจของเรา ให้เป็นอย่างนั้นเอง ในใจฉันมีพระแก้วใส ไม่มีสุขใด จะมาเปรียบปาน ดังสุขในอายตนะนิพพาน ฉันเบิกบานสรานหัวใจ ไม่มีอะไรใหม่ ต้องแสวงหาอีกแล้วเพราะใจของฉัน มีพระแก้วใส หลับตาที่ไร หยุดใจนิ่งเอาไว้ องค์พระแก้วใสใหญ่ขึ้นทุกทุกที องค์พระแก้วใสใหญ่ขึ้นทุกทุกที ผุดขึ้นทีละองค์ ต่อกันเป็นสายล้วนพระธรรมกาย ขยายเป็นตัวฉัน มีสุขสดชื่นอยู่ทุกคืนวันฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุกคน ไม่มีอะไรใหม่ ต้องแสวงหาอีกแล้วเพราะใจของฉัน มีพระแก้วใส หลับตาที่ไร หยุดใจนิ่งเอาไว้ องค์พระแก้วใสใหญ่ขึ้นทุกทุกที องค์พระแก้วใสใหญ่ขึ้นทุกทุกที ผุดขึ้นทีละองค์ ต่อกันเป็นสายล้วนพระธรรมกาย ขยายเป็นตัวฉัน มีสุขสดชื่นอยู่ทุกคืนวัน ฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุกคน
เคยมีคนได้ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครแต่เราไม่เคยท้อใจกันใช่ไหม และมีบางคนยังถามเราว่าที่ทำลงไปเหน็ดเหนื่อยบ้างไหมเรารู้ต้องทำเพื่ออะไร รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียงได้มาสร้างบารมี นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายที่ดูเหมือนจะหมดหนทางก็ผ่านพ้นด้วยบุญ วันเวลาไม่ช้าไม่นานต้องออกเดินทางไม่รู้เมื่อไร จะมัวลังเลช้าไป ไม่เห็นทาง ก็เรารู้ดีตรงนี้สว่างจึงมองเห็นทางให้ก้าวต่อไปจากนี้สร้างบุญให้สุดใจ รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียงได้มาสร้างบารมี นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายที่ดูเหมือนจะหมดหนทางก็ผ่านพ้น
ด้วยบุญหนุนนำเราก้าวไปข้างหน้า
ให้เรา
และส่งให้ถึงสุดแห่งทาง
นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายบุญเกิดขึ้นแล้วด้วยใจใสๆเรารักในบุญ
ของฉัน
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 เคยมีคนได้ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใครและนี่คือบุญของฉัน ของฉันเอง
ดวงแก้วล้านนานี้รุ่นที่ สิบเก้า นะครับ
ครับ
เป็นตัวแทนในวันนี้ก็ ขออวยพรให้ท่านที่วันเกิดที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับ ปีไหนๆก็ตามนะครับ ตลอดจนเดือนสิงหาคมนะครับ เรามีแถมเดือนสิงหานี้ปีนี้เดือนนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ รอ แล้วก็สวยนะถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย รวยฉลาดขอให้สมปรารถนาในทุกๆสิ่งนะครับ หวังสิ่งใดก็กลางนะฮะก็ขอให้เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ขอให้หล่อรวยสวยฉลาดสมปรารถนาทุกๆท่านเลยนะคร
สัาธุขอเสียงปรบมือดังๆ
บ